ผมเชื่อว่าหลายๆคนนะครับที่มีปัญหาสายตายาวแล้วนะครับ แล้วก็ไม่สะดวกที่จะตรวจวัดสายตานะครับ ตามร้านแว่นตานะครับที่ มีคุณภาพนะครับ หรือว่า ถูกต้องตามหลักสากลเนี่ยนะครับ ก็มักจะ สั่งซื้อหรือว่า เลือกที่จะใช้บริการในเรื่องของ ออนไลน์ซะส่วนใหญ่นะครับ วันนี้เรา ขออนุญาตรีวิวนะครับ เจ้าของแว่นนะครับ ก็ นำแว่นมาให้เรา เปลี่ยนเลนส์นะครับ เรามาดูว่าเลนส์ที่ ใช้ช่องทางออนไลน์ในการจัดจำหน่ายเนี่ยนะครับ เลนส์ของเขาเองเนี่ยมีประสิทธิภาพในการกัน UV นะครับ อย่างที่เขาพูดถึงหรือว่ากล่าวอ้างหรือเปล่านะครับ อันนี้ก็คือตัวเลนส์นะครับที่ผมได้รับมานะครับ อันนี้เราจะเห็นได้ว่านะครับไม่ได้ตัด ขออนุญาตนะครับ เลนส์ที่เราได้มานะครับ ที่ลูกค้าเลือกสั่งซื้อจากออนไลน์เนี่ยนะครับ ไม่ได้ตัด UV นะครับ เพราะฉะนั้น ท่านใดที่นิยมสั่งซื้อในช่องทางของออนไลน์นะครับ ก็ต้องระมัดระวังนะครับ เพราะว่าการ ใช้งานของเราเนี่ยนะครับ ส่วนใหญ่ก็ จะทั้ง UV จาก แสงแดดนะครับ แล้วก็ UV จากอุปกรณ์สมาร์ทโฟนต่างๆนะครับ เราจะเห็นได้ชัดเลยนะครับว่าไม่ได้ตัดแสง UV แต่อย่างใดนะครับ และก็ผมแนะนำนะครับให้เราเลือกใช้เลนส์นะครับที่มี คุณภาพในการตัดแสงนะครับ UV นะครับ แล้วก็ตัดแสง blue แสงสีน้ำเงินจากอุปกรณ์สมาร์ทโฟนด้วยนะครับ อันนี้ก็คือ นะครับข้อแตกต่างนะครับ ให้เราได้เล็งเห็นความสำคัญของการเลือกใช้เลนส์ ก็เป็นประโยชน์แต่ตัวคุณแก่ตัวคุณด้วยเหมือนกันนะครับ ฝากคลิปนี้ไว้ด้วยนะครับ